สวัสดีครับ เช้าวันนี้ติดตามข่าวสารก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการอายัดบัญชีของธนาคารและตำรวจ กรณีมีความสงสัยว่าได้รับเงินมาจากบัญชีม้า นะครับ แล้วก็มีความเสียหายกับพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก นะครับ มีจำนวนบัญชีที่ถูกอายัดจำนวนมาก และหน่วยงานราชการธนาคารก็ยังไม่ได้มาออกมาขอโทษประชาชน ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการบังคับใช้กฎหมาย ที่ขาดความละเอียดรอบคอบ นะครับ และได้สร้างความเสียหายให้กับประชาชน เป็นจำนวนมาก นะครับ ผมก็ติดตามข่าวก็เริ่มจะมีทนายความ ไปฟ้องร้องธนาคารเกี่ยวกับเรื่อง ผิดสัญญาฝากทรัพย์ละเมิด นะครับ เพราะว่ามีหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องการอายัดบัญชีหรือว่าการชี้เป้าว่าบัญชีไหนควรจะต้องถูกอายัด ทั้งอายัดบัญชีอายัดจำนวนเงินเนี่ย อาจจะเกิดความผิดพลาด เกิดความไม่รอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นการจงใจหรือประมาทเลินเล่อ นะครับ นะตามวิสัยของผู้ประกอบวิชาชีพ เพราะตัวที่บ่งชี้วัดว่าเป็นการกระทำที่ดูแล้วน่าจะประมาทเลินเล่อ นะครับ ก็คือความเสียหายที่เกิดกับประชาชนจำนวนมาก ซึ่งธนาคารเนี่ยมีประวัติลูกค้าอยู่แล้ว มีข้อมูลมีอะไรอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยการจะอายัดบัญชีต่างๆเนี่ย ก็ จะต้องใช้ความเป็นมืออาชีพ ต้องมีมาตรการในการตรวจสอบอะไรต่างๆนะฮะและเมื่ออายัดผิดพลาดแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะรีบในการเพิกถอนการอายัด แต่ปรากฏว่า ผู้บริโภค หรือผู้บริสุทธิ์เนี่ยได้ชี้แจงแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการแต่อย่างใด นะครับ ก็ทำให้เกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนจำนวนมาก อะไรก็แล้วแต่ที่มันเสียหายมากๆเนี่ย แสดงให้เห็นว่ามันเกิดความบกพร่อง นะครับ เพราะฉะนั้นธนาคารนี้ก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดี เพราะวันนี้ผมตามข่าวแล้ว น่าจะมีทนายความไปฟ้องแล้วนะครับ ส่วนตำรวจก็เหมือนกันนะครับ การเพิกถอน การ อายัดช้า หรือการอายัดโดยขาดพยานหลักฐานว่าเขาน่าจะกระทำความผิดเนี่ย อันนี้ก็มีความเสี่ยงทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับ ทางอาญาก็พนักงานสอบสวนก็อาจจะโดนมาตรา 157 เฉพาะบางคนบางรายที่มีพฤติกรรมที่ดูแล้วกลั่นแกล้งเขา พยานหลักฐานไม่พอแต่ไปอายัด นะครับเนี่ยอันนี้พนักงานสอบสวนก็อาจจะโดนดำเนินคดีมาตรา 157 เฉพาะบางราย นะครับ ส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะโดนทางแพ่งในฐานะ ต้นสังกัดในความรับผิดทางละเมิดพนักงานเจ้าที่ติดตามกันต่อไปนะครับ